สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับพบกับวิชา วิทยาศาสตร์และครับและเทคโนโลยีนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับคุณครู jirayus นะครับชื่อเล่นคุณครูมดนะครับในเรื่องของความเหมือนนะครับและความแตกต่างนะครับ ความเหมือนกับความแตกต่างจะเป็นอย่างไรนะครับพิจารณาอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ1นะครับเพื่อเปรียบเทียบนะครับความเหมือนนะครับ2นะครับเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ เกมนะครับที่เราจะให้ทำในวันนี้นะครับก็คือเกม จับภาพผิดนะครับเรามาดูกันนะครับว่า นะครับว่า เรามาช่วยกันดูนะครับว่าภาพเหมือนนะครับ จะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยภาพแรกนะครับจะเป็นเหรียญนะครับ3แบบนะครับมีความเหมือนอย่างไรโอเคเหรียญที่1เหรียญที่2เหรียญที่3ให้เวลานะครับ ให้เวลา คิดนะครับ10วินาที โอเคให้เวลาคิด10วินาทีนะครับ จับเวลา คิดดูนะครับ มันมีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรดูนะครับดูดีๆมาดูแนวคำตอบกันบ้างนะครับหมดเวลาแล้วนะครับแนวคำตอบนะครับเป็น สีนะครับ สีของเหรียญต่างกันโอเคนะครับดูนะครับที่เหรียญหมายเลข5กับเหรียญหมายเลข10นะครับจะมีสีเหลืองนะครับเข้ามาซึ่งมันแตกต่างกันนะครับหัวข้อที่2นะครับก็คือรูปของ รูปร่างนะครับของเหรียญ เหมือนกันนะครับเป็นรูปตรง วงกลมนะครับนี่เหมือนกันเหมือนกันและเหมือนกันนะครับโอเค ทีนี้มารูปที่3กันบ้างนะครับ มีหมี3ตัวนะครับ มีความเหมือนกันอย่างไร โอเคมีตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะครับ1 2 3นะครับมีความเหมือนหรือความต่างกันอย่างไรนะครับ ให้เวลาคิดนะครับ10วินาทีเหมือนเดิมนะครับ10วินาทีนะครับ มีความเหมือนหรือความต่างกันอย่างไรนะครับ10วินาทีนะครับ ดูดีๆนะครับ โอเค หมดเวลานะครับ มาดูแนวคำตอบกันบ้าง สี ของหมีต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ สีตัวแรกนะครับจะเป็นสีขาว ตัวที่2ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัวที่3ก็จะเป็นสีขาวดำนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขนาดของตัวหมีเหมือนกันเท่ากันเลยนะครับ ขนาดของตัวหมีนะครับ เท่ากัน นะครับ หมีมีขนาดเท่ากันนะครับ โอเค เรียบร้อย นะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นกิจกรรมนะครับ ใบกิจกรรมที่1นะครับ ชื่อกิจกรรมที่ว่า เที่ยวทะเล โอเค ดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์นี้เลยนะครับ หรือสแกนบาร์โค้ดดาวน์โหลดนะครับ โอเค กิจกรรมมีว่าอย่างไร นะครับ กิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนนะครับ พิจารณาภาพนะครับ ของใช้นะครับ ที่เด็กผู้ชายนำไปทะเลนะครับ และ ระบายสีนะครับ ระบายสีนะครับ ไม่ใช่ระบบนะครับ ระบายสีนะครับ ลงไปใน วงกลมนะครับ ที่มีข้อความนะครับ เป็นชื่อของสิ่งของนะครับ ที่เด็กทั้งสองคนเตรียมไปเหมือนกันนะครับ เรามาทำกันเลย ให้เวลานะครับ ทำนะครับ 20 วินาทีนะครับ 30 นะครับ 30 ให้เวลาทำ 30 วินาที 30 วินาทีนะครับ โอเค ครับ กิจกรรมนี้นะครับ ให้เวลาทำ 30 วินาที ลองดูดีๆนะครับว่าเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะครับ มี สิ่งของที่เขานำไปทะเลนะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่เหมือนกันนะครับ ถ้าเหมือนกันทั้งสองคนให้ระบายสีลงไปได้เลยนะครับ ลองระบายสีลงไปในวงกลมนะครับ อาทิเช่นนะครับ อาทิเช่น หนึ่ง รองเท้านะครับ รองเท้าดูนะครับ รองเท้าว่าเหมือนหรือต่างกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูเลยนะครับ หมดเวลาแล้ว รองเท้านะครับ รองเท้า อันแรกนะครับ รองเท้า นี่ไง รองเท้า และนี่ก็คือรองเท้า โอเคนะครับ ระบายสีลงไปได้เลย ของคุณครูใช้แรงเงานะครับ นักเรียนไม่ต้องตามนะครับ ให้นักเรียนระบายสีนะครับ ของนักเรียนนะครับ นักเรียนต้องมีสีนะครับ ระบายลงไปได้เลย อันที่สองนะครับ จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องถ่ายรูปดูที่ว่าเด็กผู้หญิงมีหรือเปล่า มี เด็กผู้ชายล่ะครับ ไม่มีนะครับ เด็กผู้ชายไม่มี โอเคนะครับ อันที่สามจะเป็นหูฟังนะครับ หูฟัง หูฟังนะครับ หูฟังนะครับ ผู้ชายมีแต่เด็กผู้หญิงไม่มีนะครับ อันที่4นะครับ อันที่4จะเป็นห่วงยางนะครับ ห่วงยางนะครับ เด็กผู้ชายไม่มีนะครับ เด็กผู้ชายไม่มี อันที่5นะครับ จะเป็นแว่นตา แว่นตาเด็กผู้หญิงมี เด็กผู้ชายมีนะครับ ระบายสีลงไปได้เลยนะครับ ระบายสีลงไปได้เลย โอเค เรียบร้อย อันสุดท้ายนะครับ อันที่6นะครับ เป็นหมวกนะครับ หมวกผู้หญิงมีนะครับ ผู้หญิงมี ผู้ชายมีเหมือนกันนะครับ ระบายสีลงไปได้เลย และแล้วกิจกรรมของเราก็เสร็จสิ้นนะครับ โอเค มาดูสรุปผลกันบ้างนะครับ สรุปผลนะครับ สิ่งที่บ่งบอกความเหมือนและความแตกต่าง นั่นก็คือ สี รูปร่าง แล้วก็ขนาด โอเคครับ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเรียนกันนะครับ ไว้เจอกันในการเรียนครั้งต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
亲爱的你呀，再跳个舞吧，向月亮出发，反正别停下，谁都别说话，让脚步踢踏，趁天还没亮，尽情做梦吧。